สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พีกกอกค่ะ
ทั้งหมดแถวต้อง
ทำไมถึงต้องทำเพราะท่านหมื่นสั่ง
เฮ้ยเปะละมือนี่นะ
พี่ซีมาหน่อย
เปียกไปกินหมูหันเปียกกินหมูหันเร็วไป
ตรงหมดเลยหมูหัน
ไปกินหมูหันเปียก
ผัดมาจริงๆ เอาลุงหนูไม่รู้มีน้ำแข็งหนูจะได้มาใส่หมู หนูไม่รู้มีน้ำแข็ง
แข็งเต็มอยู่ดิ
เอามาใส่หมูกันให้ไง
ได้เวลาแล้ว
ไม่เป็นไรเรากินแบบสไตล์เรา
น้ำจิ้มน้ำฝุ่น
ต้องขอบคุณลุงหว่างนะเนี่ย
ถ้าไม่ได้ลุงหว่างไม่ได้กินนะเนี่ย
ครับ
ขอบคุณนะคะลุงหว่าง
ช่างใหญ่ด้วยไง
ไปลูก
ถ้าไม่มีนายช่างก็ไม่ได้กินเด้อ
ขอบคุณช่างใหญ่ที่ว่าแซวแซวลุงหว่างอยู่ได้กิน
ก็ได้กินหมูค่อยๆดีแล้ว
มีคนสับหมูแค่หนึ่งแต่คนรอกินอยู่ที่นะ
โอ้ถ้าไม่ได้ลุงหว่างเราไม่กินเด้อ
ลุงลุงจ้างก็เหมือนกันบอกว่าถ้าไม่มีลุงหว่างไม่ได้กินต้องดูนะคะนับดูนะคะ
ทุกคนลุ้นคุณที่โกหมดเลย แต่คนรอ
จะพอกันไหมเนี่ย
หนึ่งสอง
เหลือ
เหลือ
ก็ได้ได้ก็ไม่ได้กินหนังอยู่แล้ว
เก้าสิบ
เหรอ
สอง
เปียกเปียกเปียก
คุณจิโกต้องให้ได้สิบหกชิ้นนะคะสิบหกคน
โอ้ยแล้ว
โอ้ยหัวยากให้ยาก
แบกไปคนละมุมเลยเนาะ
ชอบหัว
หัวย่า
ใช่
ย่าเจ้าหัวนั่นแหละเอาไปแล้วนู่นนู่นนู่น
ย่าก็จองไว้แต่มือนะมาเราหัว
หัวปลาหัวหมูเก็บไว้
ย่าเอาหัวหมูป่าไปแล้วพี่น้อง
อันนี้มันหมูนะย่าไม่ใช่ปลา
เอาไหม
ย่าที่มัน
โอ้อย่าไปใกล้หม้อนะลูกอย่าไปใกล้หม้อนะลูก
แล้วย่ายังให้แอดมินน้อยแบกไปไว้ก่อนแล้วนี่
เปียกนี่เปียกเปียก
เปียกไม่สนแล้วคราวนี้
ดูนี่
เดี๋ยวเอากับมงคลหน่อย
ดูนี่
เปียกเปียกเอาไหม
ไปชน
ไม่สนใคร
ผมเรียนกับอาจารย์ยิ่ง
ดูนี่ใหญ่ไหม
ใช่
วันนี้
นั่งเฉยๆก็ออกแล้ว
ย่ามาเด้อมาทุกช่องเด้อ
โอ้ได้กินหมูหัน
อ่าให้ลุงช่างบอกก่อนส่วนตัวหรือส่วนรวมเนี่ย
ถ้าส่วนตัวเราก็จะได้ยืนมองใช่ไหม <laughs>
นั่นไปแล้วบัดนี้
ลุงบอกว่าแบ่งกันกิน พอไหม
ไปอันนี้ก็ไปคืนเขา
เอาเลย
เออเดี๋ยวเพื่อนบอกว่าจะทำยาวไปนี่
ยาวยาวแบบนี้
มาแม่
ฟางคนเดียวก็กระดูกชิ้นนึง
ยา
ชิ้นหนึ่งไง
ยายาไปให้น้องน้ำมนต์ยัง
ยะนั่นเอง
อ่ะอ่ะฝากเขียวเตยไปให้น้องด้วย
จ้า เดี๋ยวน้อง
อ๋อหนังกรอบแห้งเนาะ
ย่าคะ
จ้าใส่ใส่นี่เลย
เราจะบ้านนอกหน่อยนะฮะ หันไม่เหมือนเขา
ไม่เป็นไรหรอก
ใส่นี่เลย
ได้เรา
นั่นแหละเดี๋ยวย่าถือไป
ซิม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 
หนังกรอบไปเต็มบิ
กรอบมากเนาะโอ้โหเห็นว่าเขาทำได้กรอบมากเลยนั่นน่ะ แม่คำใสเคี้ยวอย่างกรอบกลับเลย
แม่คำไซเคี้ยวด้านหลังสถานสี่กอ
เคี้ยวที่โคกหนองนาถึงจีกอเลยบ่เสียงดัง
กินไม่ได้ก็ก๊อบไปเลยเมื่อกี้
ทำไมมันออกเลย
อะไรเนาะปะติน
มันดองบ่
มันกระเด็นมันกรอบ
มันเด่นมันกรอบเกินเด้
มันเด่น
อืมมันเด่น มันกระเด็นพูด
หมูเด้ง
เอาละมั้ง
แม่คำไซเคี้ยวท่านหมื่นถึงก็ต้องรีบมาเพราะเสียงมันดัง
ดังเสนัน
แล้วเราจะวางอีกตรงไหนอีกเหรอเฮ้ย
นี่ไง
นี่ย่าค่ะเราก็เอาพริกออกก่อนกับถั่วของเราอู้
เสียดายกินข้าวไปแล้วเมื่อกี้
เขาสุดยอดเลยนะนี่
อิ่มแล้ว
กินอีก
อ่ะเดี๋ยวจะจะชิมด้วย
จ่าเอ็มไม่เป็นไรค่ะนั่งมองก็ได้
เป็นกำลังใจให้แต่น้ำลายไหลแล้วตอนนี้
รับรอง
ถูกพอก็กินผู้ดังก็กรอบ
อืมโอ้กรอบมาก
เอาไหมพ่อ
มื้อกลางวันของพวกเรา
จ้า
แต่เป็นมื้อเช้าของลุงช่างนะคะ
อืม
ขาจังขาจัง
เราก็ลองชิมชิมชิม
ซุปเปอร์เท้า
เมนแฮนเมตรีนเนี่ย
มาเอาแม่มาเอาแม่มาแม่
น้อยสีแดง
พูดป้าให้บ้านก็จะจิ้มแล้วนะ
อืม
เอาเลยเอาเลย
อ่ะลองลองเป็นไง
เชิญครับเชิญ
โอ้โหโอ้ลองชิมลองชิม
มามาเด้อมาเด้อ
เอาช่างไงล่ะ
ไปหาผักอีเลิศมาแน่นี่บ่
อืมเนาะเอาดูจะหมดเนาะหน่อย
ท่านมือ
แม่น
เจ้ากินกับผักอีเลิศบ่
ครับ
เด้อกับ
ผักคุณเลิศแล้วมาห่อ
ผักผักผักคุณเลิศต้องไปเอาที่กกอกนะหัวประสานใบใหญ่มาก
ไปเอา
กินที่นี่ก็ไป
วันที่สิบกลับมาเดี๋ยวค่อยกิน
ไม่อันหมื่นกินหมูไปก่อนแล้วไปเอาผักอีเลิศลงทีหลังไหม เออใบใหญ่จริงๆที่หัวประสานนะเนาะเอามาห่อนะโหสุดยอดเลยกินไหมลูกกินไหมไม่กินไหมเนี่ย
ใครยิงน้ำใครยิงน้
นั่งเลยลูกนั่งเลย
ำก็ยิงน้ำโอ้โหดูอือ
อย่าบอกใคร
ยิงน้ำเลยยิงน้ำพวกเราเลยยิงน้
อืมนะคะกรอบมากนั่งเลยลูกนั่งเลยนั่งตรงนู้นก็ได้ใกล้พี่แนนนะปะ
มาเลยค่ะ
กินเลย
นั่งครับนั่ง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 
ดูตอนนี้รู้สึกว่าใครก็จะเกรงใจนะถ้าเข้าไปแล้วสงสัยหยุดไม่ได้
แนนต้องขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีแล้วนะเพราะแนน
ขอบคุณลุงวาง
ขอบคุณลุงวางบอก
ไม่ตอนนี้ที่เกรงใจเพราะอะไร ว่านายช่างยังไม่นั่งถ้านั่งแล้วไม่มีเหลือ
อย่าเพิ่งเล่นสงกรานต์มาเพื่อนเพื่อนมามา
ส่งนะคะหมูหันมาให้พวกเรา
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะ
เอาลุงช่างไปอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
กินแล้วหยุดไม่อยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้น้องพลอยก็เข้าไปแล้วนะคะ มามามาทุกคนกินด้วยกันค่ะ
ไปใส่แล้วลุงจัง
โอ้ยนั่งก่อน
อืมนั่งกันมึง
ปาดเข้าตาเลย
กินหมดเลย
ยิงแม่นมากเลย
กินรถแน่นอนเขาทายเลย
ไปให้ท้ายก่อนนะ มินจ๋าไม่ได้ค่ะ
โอ้อร่อยเนาะ
โอ้โอ้อร่อยนะวะสันไม่ใช่พ่อฟื้นอร่อยเหรอ
ต้องขอบคุณลุงหว่างนะ
กินอาหารกับตำรวจแล้ว
ตั้งวง
อ้าวอะไรนะ
เมื่อกี้ได้กิน
ไม่เนี่ย
ไม่ได้
พอแล้วเหรอ เออว่ากงของป้าที่บ้านพอแล้วเหรอสันเหรอ
มามามาทุกคน
ช่างใหญ่โอ้ช่างใหญ่ไปตาม ตามป้าสวนผักมา
ถอยทุกถอย
มากินน้ำเดียวพี่น้อง โอ้เข้านะเฮ้ย พ่อก็หยิบติบข้าวมาให้ พ่อเปาหน่อยลุงนะก็ติบข้าวน่ะ
ต้องให้เกียรติสตรี
มินไปกินนะลูกไปกินหมูไปไปกินหมูไปแล้วกินหมูกับพี่พลอยไปแล้ว เที่ยวชีพตะน้ำจะเข่าแล้วคุณนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปไปกินหมูไปนะ
ได้ยังไหวอ่ะ
ไหวค่ะไหวทั้งวันค่ะ
โอ้ นึกว่าอะไรพอแล้วเปียกแล้วลูกเปียกแล้ว โอ้โห แอบแทงข้างหลังนะเนี่ย
นู่นนู่น
แอบแทงข้างหลัง
มีน้อย มีน้อยแว่นใครเอ่ย
มินป้าดายืดแล้วดูดูดูป้าดายืดแล้วของใครอ่ะ เด็กหญิงดาดาไปอย่าจิตตรงนั้นลูกเดี๋ยวมันโดนค่ะ
อย่าไปเรียกมันก็ฉีดอยู่บน
ไปเซเว่นดีกว่า ไปอยู่บ่ ไปอยู่บ่ โอ้ไม่ได้ยินเลย
เออเฉยด้วยตี
ทำไมรู้จักกันเลย
เปรี้ยวเปรี้ยวอะไรโอ้
เสือไปไหนล่ะ เสือมากินเนี่ย
เสือไม่กินเนื้อ เสือไม่กินเนื้อ
โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ